ลูกทำอะไรคะ
ครับค่ะ
ฮะ
มาหามาค่ะ
ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำกับข้าวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เจ้า
ค่ะ
เออเออ
ค่ะ
ยิ้มหวานก่อนไปนั่งก็นั่งทำกับข้าว ป้าถ่ายลูกอยู่อ่ะเร็ว เนี่ยบ่มีใครนั่งไปนั่งเลยไปนั่งเลย ไปนั่งเลย ใจที่ไหนไปนั่งเลย <laughs> ใครอ่ะหายไปไหนล่ะ ไปนั่งเอาไปนั่งเชิญนั่งเนาะ ไปเชิญนั่งในปังให้ดู
อ่ะ
เชิญนั่งเชิญนั่ง ทำกับข้าวเร็วเร็ว ทำกับข้าวเร็ว ใช่ไปทำกับข้าวว้าว ว้าว เงินดาราหายอ่ะเร็วๆไปนั่งเร็ว ไป เออนั่งฮั่นนั่งฮั่นมันต้องมาเอาเก้าอี้ดึงเก้าอี้มาดึงเก้าอี้มานั่ง เออเอานั่งตรงเนี้ยแหละ อ่ะเชิญนั่ง เดี๋ยวป้าจะให้ดูนั่งทำกับข้าวให้ป้าดูก่อน ทำอย่างไรพ่อ ทำอย่างไรลูกทำกับข้าวอย่างไร ตักใส่หม้อเลย เปิดพัดลมเหรอ
เย็น เย็น ชี ปู ยาน
เดี๋ยวสวัสดี อยู่นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะป้าปาเร็ว สวัสดีค่ะป้าปายัง แปลงมือตัวสวัสดีค่ะเร็ว เอาวางเอาวาง สวัสดีค่ะเร็ว <laughs>